ร่างกายที่เราได้มานี้ เกิดด้วยอำนาจแห่งกรรม กรรมจึงต้องสร้างรูปคือร่างกายนี้ขึ้นมา เพื่อให้จิตเข้าไปอาศัย และหลอกให้หลงยึดมั่นถือมั่นว่า เป็นตัวเราของเรา เป็นตัวกูของกู แล้วจึงลงโทษด้วยการทำให้ร่างกายนั้น เจ็บป่วยบ้าง ถูกกลั่นแกล้งบ้าง ถูกทำร้ายบ้าง ประสบทุกข์ในรูปแบบต่างๆบ้าง ใจจึงเป็นทั้งผู้สร้างกรรม และเป็นผู้รับกรรมเองโดยตรง ส่วนกายเป็นเพียงเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่กรรมใช้เล่นงานจิตเท่านั้น เพราะเหตุใดพระพุทธเจ้า พระอรหันตสาวก รวมถึงเทวดาและพรหมยังต้องใช้หนี้กรรม คำตอบก็คือ เพราะท่านเหล่านั้นยังมีร่างกายที่กรรมต้องใช้เล่นงานได้อยู่ ดังนั้นสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าใครก็ตามที่ยังมีรูปร่างกาย ยังมีชีวิตอยู่ จะมีกิเลสหรือหมดกิเลสก็ตาม ก็ยังต้องรับกรรมและใช้หนี้กรรมเช่นเดียวกัน ไม่มีข้อยกเว้น จึงกล่าวได้ว่า ไม่มีใครใหญ่เกินกรรม